สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสว่างและก็ผู้ที่รับชมนะครับการเรียนรวีออนไลน์ของคริสตจักรแสงสว่างอยู่ณเวลานี้นะครับในช่วงเวลานี้ครับเราก็อยู่ในช่วงของซีรีส์นะครับของพระธรรม ฮีบรูนะครับซึ่งเราก็เรียนติดต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับก็อยู่ในบทที่ห้านะครับผมอยากให้พี่น้องที่มีพระคัมภีร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเป็นเล่มจริงๆหรือว่าจะเป็นในระบบออนไลน์ในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตต่างๆนะครับสามารถที่จะเปิดแล้วก็ดูข้อพระคัมภีร์ไปด้วยกันได้นะครับผมเพราะว่าในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในพระธรรมฮีบรูบทที่ห้านะครับข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่นะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่น้องเปิดเจอแล้วนะครับเราจะดูไปด้วยกันนะครับผม ในพระธรรมฮีบรูตอนนี้ครับพี่น้องเป็นคำสอนครับที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการที่จะสร้างความเข้าใจครับให้กับคริสเตียนผู้เชื่อนะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับในเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าการเป็นมหาปุโรหิตมีความหมายถึงอะไรและทำหน้าที่อะไรนั่นเองนะครับผม เราจะมาดูนะครับตามข้อพระคัมภีร์ที่เราได้เปิดนะครับมาดูด้วยกันนะครับอยู่ในนะฮะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับอยู่ในประเด็นที่หนึ่งนะครับบอกว่า พระเยซูคริสต์ครับได้รับการแต่งตั้งนะครับผมให้ มีตำแหน่งที่เหนือกว่าปุโรหิตทั่วไปครับ ต้องบอกก่อนว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ไม่ได้ทรงแต่งตั้งพระองค์เองเนาะในการที่จะเป็นมหาปุโรหิตใช่ไหมครับ ผู้ที่เป็นผู้ที่แต่งตั้งพระเยซูก็คือพระเจ้าพระบิดานั่นเองครับเป็นผู้ที่แต่งตั้งพระองค์นะครับให้พระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตนะเราดูจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับผม ข้อที่หนึ่งบอกว่ามหาปุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์และแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ในการ ในบรรดาการซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าคือการนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพื่อลบล้างบาป ท่านสามารถปฏิบัติอย่างนุ่มนวลต่อคนที่รู้เท่าไม่ถึงการและคนที่หลงผิดและท่านเองก็มีความอ่อนแอ เพราะเหตุนี้ท่านจึงต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปสำหรับตัวเองและสำหรับประชาชนด้วยอันหนึ่งไม่มีใครรับตำแหน่งอันมีเกียรตินี้เองได้เว้นแต่พระเจ้าทรงเรียกเขาเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรน เราจะไปดูกันครับว่าคุณสมบัตินะครับของปุโรหิตเนาะจะต้องมีคุณสมบัติแบบใดบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งครับคุณสมบัติของปุโรหิตเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากมนุษย์นะครับเพราะว่าปุโรหิตเนี่ยจะต้องทำหน้าที่แทนมนุษย์นั่นเองครับการที่ถูกเลือกจากมนุษย์เนี่ยก็มีความหมายหมายความว่า เพราะว่าการที่มนุษย์ทำงานให้กับมนุษย์นะครับเรา จะเข้าใจใช่ไหมครับในความเป็นมนุษย์ เราเข้าใจซึ่งกันและกันดีว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความบาปแบบไหนมีความอ่อนแอแบบไหนหรือสิ่งที่จะต้องต่อสู้หรือสิ่งที่อ่อนแอนั่นเองครับแต่ละคนเนี่ยก็จะเข้าใจใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขนะทั้งลึกตื้นหนาบางต่างๆนะครับของความเป็นมนุษย์มนุษย์ก็จะมีความเข้าใจมนุษย์ซึ่งกันและกันนะครับอย่างที่สองครับก็คือว่าการนำ คุณสมบัติของปุโรหิตเนี่ยก็จะต้องนำของถวายและก็เครื่องบูชานะครับมาถวายเพื่อที่จะลบล้างบาปครับในการลบล้างบาปเนี่ยก็จะเป็นการลบล้างบาปสำหรับตัวของปุโรหิตเองและก็สำหรับประชากรสำหรับประชาชนนั่นเองนะครับอย่างที่สามก็คือว่าคุณสมบัติเนี่ยก็คือว่าจะไม่มีใครรับตำแหน่งได้นะครับนอกจากพระเจ้าทรงเรียกนะครับเหมือนกับอย่างอาโรนเนาะนี่คือระบบเดิมครับของระบบของอาโรนใช่ไหมครับที่ ในการที่จะสถาปนาปุโรหิตนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็จะต้องเป็นระบบของอาโรนเนาะดังนั้นเนี่ยปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็จะมีความเข้าใจนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่เข้าใจในสิ่งที่คนบาปเนี่ยต้องเผชิญนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นคนบาปเช่นเดียวกันดังนั้นครับในวันที่จะต้องเป็นวันที่เรียกว่าวันลบล้างบาปเนี่ยนะครับปุโรหิตเนี่ยจะต้องมีการถวายเครื่องบูชาสำหรับตัวของเขาเองก่อนเพื่อที่จะลบบาปของตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็ถึงจะสามารถที่จะถวายเครื่องบูชาสำหรับชนชาติต่างๆของตัวเองได้นั่นเองนะครับแต่ว่าครับ พระเยซูคริสต์ครับทรงเป็นพระองค์ที่เหนือกว่านะครับมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากปุโรหิตทั่วไปยังไงนะครับเราจะมาดูกันในข้อห้าถึงข้อสิบนะครับผมอันที่ห้าบอกว่าในทำนองเดียวกันพระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงยกย่อง พระองค์เองขึ้นเป็นมหาปุโรหิตแต่พระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่า เจ้าเองเป็นบุตรของเราวันนี้เราให้กำเนิดเจ้าและตรัสอีกตอนหนึ่งว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคิเซเดก ดังนั้นครับ เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของคุณสมบัติใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของแล้วปุโรหิตมีหน้าที่ในการทำอะไรนะครับปุโรหิตนะครับพี่น้องจะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านั่นเองครับเปรียบนะครับก็เปรียบง่ายๆเหมือนกับสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านั่นเองครับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์พระเจ้าโลกและก็สวรรค์ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคนกลางตรงนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ขาดลงครับของทั้งสองฝั่งระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าใช่ไหมครับซึ่งมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะข้ามหรือว่าสามารถที่จะเป็นหนทางที่เข้าไปสู่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้ทั้งที่ตัวเองเป็นคนบาปนะครับก็ต้องผ่านทางปุโรหิตนั่นเองนะครับดังนั้นครับพระเยซูคริสต์ครับก็ลงมาเกิดใช่ไหมครับเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้พระองค์ก็ทรงทำพระราชกิจต่างๆมากมายบนโลกใบนี้นะครับแล้วก็ พระเจ้าก็ทรงเตรียมพระองค์เนาะในการที่จะเป็นมหาปุโรหิตนั่นเองนะครับอยู่ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดนะครับบอกว่าในระหว่างที่พระคริสต์ ประทับในโลกพระองค์ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดังและน้ำพระเนตรไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้และพระเจ้าทรงสดับเนื่องจากความยำเกรงของพระคริสต์ ถึงแม้ว่าพระองค์จะเป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ต่างๆในข้อเก้านะครับบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้วพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ ดังนั้นครับ พระเยซูคริสต์ครับทรงรับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะครับมาจากพระเจ้าและก็ไม่เพียงแต่ตำแหน่งของปุโรหิตเท่านั้นนะครับพระเยซูคริสต์ยังทรงรับตำแหน่งของการเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ด้วยนะครับผมเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ทรงรับตำแหน่งนี้นะครับก็เนื่องจากการที่พระองค์ทรงเชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไขตลอดชีวิตนะครับของพระองค์ที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่บนโลกใบนี้นะครับจนกระทั่งพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความทรมานอย่างแสนสาหัสใช่ไหมครับ โดยการเชื่อฟังเหล่านี้เองครับพี่น้องพระองค์จึงไม่ใช่มหาปุโรหิตที่มนุษย์แต่งตั้งขึ้นและก็มีวาระที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งใช่ไหมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็มีโอกาสได้ดูนะครับนะการประกวดแข่งขันนางงามใช่ไหมครับแน่นอนครับถึงแม้ว่านางงามเนี่ยก็เขาก็จะได้รับนะเสียงโหวตหรือว่าการแข่งขันอะไรต่างๆมากมายเขาเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งครับเขาก็จะต้องสละตำแหน่งของเขาเมื่อถึงวาระที่หมดปีของเขาหมดลงตำแหน่งของเขาก็จะไม่ได้อยู่ตลอดไปไปในชีวิตของเขาใช่ไหมครับแต่ว่า เช่นเดียวกันครับในเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตเนี่ย พระองค์ทรงถูกแต่งตั้งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นปุโรหิตที่เรียกว่าเป็นปุโรหิตนิรันดร์เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยปุโรหิตที่เป็นมนุษย์นะครับเขาอาจจะต้องมีการพ้นจากตำแหน่งหรือแม้แต่ว่าเขาอาจจะต้องตายใช่ไหมครับมีการเสียชีวิตแล้วเขาก็ต้องส่งตำแหน่งนี้ส่งต่อให้กับผู้ที่สืบทอดนะครับต่อไปแต่พระเยซูคริสต์นะครับเป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์คำนี้สำคัญมากๆยังไงเพราะว่ามีความหมายหมายถึงว่าพระองค์เนี่ยสามารถที่จะประทานความรอดให้แก่ประชากรของพระองค์ได้ตลอดนิรันดร์เป็นนิจเลยนั่นเองนะครับผมในข้อที่สิบครับบอกว่าโดยพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกนะครับถ้าเราจะเข้าใจความหมายของเมลคีเซเดกนะครับเดี๋ยวในตอนที่ของบทที่เจ็ดนะครับเราจะมาเข้าใจคำนี้กันอย่างลึกซึ้งนะครับผมจากอาจารย์ท่านตัดไปนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาเข้าใจกันแบบว่าคร่าวๆกันก่อนนะครับผมในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่สิบสี่ข้อที่สิบแปดบอกว่าเมลคีเซเดกเป็นผู้เป็นทั้งกษัตริย์ซาเลมและปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุดก็นำขนมปังกับเหล้าองุ่นมาให้ และเป็นปุโรหิตตลอดกาลนะครับหรือแม้แต่ในพระธรรมสดุดีนะครับก็มีการกล่าวถึง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของเมลคีเซเดกนั่นเองนะครับอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อที่สี่นะครับบอกว่าพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์เจ้าเป็นปุโรหิตเป็นนิจตามอย่างเมลคีเซเดก ดังนั้นครับ ในเรื่องของเมลคีเซเดกก็ถูกกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีการบันทึกนะครับว่าตำแหน่งของการเป็นปุโรหิตของเมลคีเซเดกเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสิ้นสุดลงเมื่อใดนะครับเมลคีเซเดกเนี่ยก็เป็นปุโรหิตของพระเจ้านะครับอยู่ในเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเวลานานนั่นเองนะครับก่อนที่จะมีชนชาติอิสราเอลแล้วก็ก่อนที่จะมีระบบของเลวีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าภาพของเมลคีเซเดกเนี่ยก็จะเป็นภาพที่เล็งเห็นนะครับหรือว่าเป็นภาพที่สื่อให้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ครับซึ่งจะมาปรากฏในภายหลังใช่ไหมครับถ้าเราดูในพระธรรมพระคัมภีร์เดิมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการพูดถึงพระเยซูคริสต์แบบว่าเป็นใครอะไรยังไงแบบตรงๆใช่ไหมครับแต่ว่าก็จะมีภาพที่ฉายไปถึงพระเยซูคริสต์ที่จะมาในพระคัมภีร์ใหม่ ที่จะปรากฏในภายหลังนั่นเองนะครับซึ่งพระเยซูคริสต์เนี่ยก็ทรงเป็นดำรงตำแหน่งนะครับของการเป็นมหาปุโรหิตตลอดไปเป็นนิจนั่นเองครับสรุปจากสิ่งที่เราได้ฟังมาทั้งหมดนะครับผมก็จะสรุปได้ว่าพระเยซูคริสต์ครับเป็นมหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่กว่าปุโรหิตใดๆทรงเหนือกว่าอาโรนนะครับดังนั้นเนี่ยคงเป็นเรื่องที่จะไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับที่เราจะกลับไปหาเรื่องของธรรมบัญญัติต่างๆทั้งๆที่เรานะครับในผู้ฟังในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีพระเยซูคริสต์แล้วหรือแม้แต่ในเวลานี้ใช่ไหมครับชีวิตของเราทุกคนผู้เชื่อเนี่ยก็เราก็ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้ชีวิตของมนุษย์ผู้เชื่อเนี่ยไม่ต้องที่จะกลับไปสู่ธรรมบัญญัติในเรื่องนั้นต่างๆเนี่ยและก็จะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นกับพระเจ้าก็คือว่าเรื่องของความรอดที่พระเยซูคริสต์จะนำมาเป็นความรอดที่นิรันดรนะครับแล้วก็เป็นการรับรองความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการไถ่จากความบาปของมนุษย์นะครับ เป็นความบาปของเราตั้งแต่ในอดีตนะครับปัจจุบันหรืออนาคตที่เราจะทำนั่นเองนะครับดังนั้นครับ สิ่งต่อมาที่เราจะดูกันต่อไปนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเหมือนกับสองเรื่องใช่ไหมครับถ้าเราอ่านดีๆเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนมันข้ามไปอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ ในตอนต่อมาเนี่ยข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบสี่นะครับผมผู้เขียนเนี่ยก็ได้ให้เหมือนกับว่าเป็นคำเตือนนะครับที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยระมัดระวังถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับผมทำไมผู้เขียนถึงต้องเบรกเรื่องนี้อยู่ดีเอาเรื่องนี้เข้ามาแทรกนะครับ เพราะว่า ผู้เขียนมีความตั้งใจที่จะให้ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านเนี่ยที่กำลังถูกทดลองหัวใจนะครับให้หรือว่าการทดลองให้กลับไปสู่ธรรมบัญญัตินะครับกฎเกณฑ์ของบัญญัติและก็ไม่พึ่งพาพระเยซูเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเตือนสตินะครับที่จะให้เขาเนี่ยผู้ฟังเนี่ยกลับมานะครับในการที่จะเติบโตขึ้นกับพระเจ้ากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์นะครับผม เพราะว่าอะไรครับดูในข้อที่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่า บอกว่าเรามีหลายอย่างที่จะกล่าวกับเรื่องนี้แต่ยากที่จะอธิบายเพราะพวกท่านเรียนรู้ได้ช้ามากนะครับพวกท่านเรียนรู้ได้ช้ามากหมายความว่าอะไรก็คือมีคุณสมบัติที่เหมือนกับว่า เป็นมนุษย์ที่ตามัวนะครับหูบอดใช่ไหมครับในการฟังพระวจนะนะครับพี่น้องเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าเราฟังพระวจนะของพระเจ้าเยอะๆๆอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างฟังข้ามบ้างแต่เราไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับไม่สามารถที่จะนำปรับมาใช้กับชีวิตของเราได้ฟังยังไงก็ฟังไม่เข้าใจสักทีใช่ไหมครับหรือแม้แต่หลายๆครั้งเนี่ยเราไม่อยากจะฟังพระวจนะของพระเจ้ารู้สึกเบื่อรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกิดสัญญาณเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในชีวิตหรือว่าในหัวใจของเรานะครับอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก็ได้นะครับที่กำลังบอกว่าเรากำลังมีภาวะที่กำลังจะถดถอยฝ่ายจิตวิญญาณของเราหรือเปล่าเรากำลังเฉยชาต่อพระคำของพระเจ้าหรือเปล่าเรารู้สึกเบื่อรู้สึกไม่สนใจรู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจ อะไรที่พูดถึงเรื่องกับจิตวิญญาณอะไรเนี่ยก็รู้สึกเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหรือเปล่านะครับหลายๆครั้งเราอาจจะฟังรู้สึกว่า ฟังไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้คิดตามฟังแล้วก็หลงหลงลืมลืมไปนะครับอันนี้คือลักษณะของที่ผู้เขียนฮีบรูเนี่ยก็ได้เตือนสตินะครับที่ให้ผู้เชื่อเนี่ยที่จะไม่เป็นเหมือนแบบคนเหล่านี้นะครับที่จะมีลักษณะในเรื่องของการเชื่อฝ่ายจิตวิญญาณนะครับอย่างที่สองคือ ไม่สามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับอยู่ในข้อที่สิบสองนะบอกว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องธรรมะหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง พี่น้องเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็รู้สึกว่าอืมไม่เข้าใจไม่สามารถที่จะเอาไปแบ่งปันได้แชร์ได้หรือว่าพูดคุยกันได้หรือว่าอธิบายไม่ออกว่ามันคืออะไรนะสะท้อนคิดออกมาไม่ได้ตอบสนองไม่ได้พอเราสะท้อนไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตของเรายังไงใช่ไหมครับดังนั้นครับข้อที่สิบสามบอกว่าเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมพวกเขาเป็นทารกอยู่ ข้อสิบสี่บอกว่าอาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว ในนี้นะครับมีการพูดถึงอาหารสองประเภทใช่ไหมครับก็คืออาหารอะไรครับก็คืออาหาร สำหรับเด็กทารกใช่ไหมครับแล้วก็อาหารแข็งนะครับสำหรับผู้ใหญ่ เราลองตรวจสอบชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราดูนะครับพี่น้องว่าเรายังมีสภาพภาวะของการที่เราไม่รู้จักโตอยู่หรือเปล่า ทั้งในเรื่องของความคิดหรือว่าในเรื่องของพฤติกรรมของเราใช่ไหมครับเรายังมีลักษณะเหมือนเด็กหรือเปล่าลักษณะของเด็กคือการที่เขามีความเอาแต่ใจใช่ไหมครับเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ใช่เด็กทุกคนที่เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าลักษณะโดยทั่วๆไปเนาะหรือว่าลักษณะของเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้มีวิจารณญาณที่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ชั่วอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกอันนี้เป็นสิ่งที่ผิด เรายังเป็นเหมือนกับเด็กทารกหรือเปล่าครับที่เรายังต้องการอาหารอ่อนๆใช่ไหมครับอาหารนะไม่ว่าจะเป็นน้ำนมหรือว่าเป็นอะไรที่อาหารที่ย่อยมาแล้วนะหรือว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเนี่ยต้องการอาหารแข็งที่เหมาะสมกับ วัยของเราเหมาะสมกับจิตวิญญาณของเราเพื่อให้เราที่จะเป็นคนที่เติบโตแล้วก็ก้าวหน้าในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็ไม่เป็นเด็กอีกต่อไปหรือเปล่าครับนี่คือสิ่งที่อยากจะตั้งคำถามกับพี่น้องทุกๆท่านว่าณเวลานี้เราต้องการอาหารอ่อนหรือว่าอาหารแข็งแล้วก็สภาพจิตวิญญาณหรือสภาพ พฤติกรรมนะครับในฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยเรายังเป็นเด็ก ในความเชื่ออยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ ดังนั้นครับถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเราจะรู้จัก เติบโตนะครับแล้วก็แยกแยะสิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วได้นะครับผมจากสิ่งที่เราฟังมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตอนต้นจนมาถึงตอนนี้นะครับผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเนี่ยก็ได้เน้นย้ำนะครับเรื่องแรกก็คือว่าในเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับทรงเป็นแบบอย่างของการเป็นมหาปุโรหิตนั่นคือแบบอย่างของการที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการเชื่อฟังในฐานะของพระบุตรของพระเจ้าที่ยอมตายเพื่อความบาปของเรานั่นเองนะครับและพระองค์ก็ทรงเป็นมหาปุโรหิตหลวงนิรันดร์เพื่อที่เราจะกลับคืนดีกันกับพระเจ้าแล้วดังนั้นครับผมอยากจะถามพี่น้องด้วยคำถามที่ว่าเราพร้อมหรือยังครับที่เราจะมีชีวิตที่เข้าใกล้กับพระเจ้ามากขึ้นเวลานี้พระเยซูคริสต์ทรงมาเป็นมหาปุโรหิตที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างเรากับพระเจ้าที่จะ สามารถที่จะเข้าหามีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้แล้วเราอยากที่จะมีชีวิตเข้าใกล้พระองค์อยู่หรือเปล่า นะครับอย่างที่สองครับผู้เขียนได้ให้เราพบกับการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของเรามากยิ่งขึ้นนะครับผม ในฐานะคริสเตียนครับมีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถที่จะทำเพื่อที่จะพัฒนาและก็เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งสองเรื่องดูอาจจะเป็นเรื่องที่แยกกันแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันเองนะครับถ้าเรามีชีวิตที่ได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระเยซูคริสต์แล้วนะครับเราชีวิตเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณก็เป็นสิ่งที่สำคัญการเติบโตก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ รวมถึงการเชื่อฟังพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นั่นเองครับเราสามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้ผ่านทางการเชื่อฟังในพระวจนะของพระองค์ที่เป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านั่นเองครับแล้วก็เราเรียนรู้ที่จะเติบโตด้วยอาหารแข็งแล้วก็จะไม่ทำพฤติกรรมเหมือนกับเด็กนะครับที่ไม่รู้จักโตฝ่ายวิญญาณอีกต่อไปครับพี่น้องดังนั้นครับ หลังจากที่เราได้ศึกษาพระวจนะนะครับจากพระธรรมฮีบรูบทที่ห้าแล้วอยากจะให้พี่น้องลองคิดและก็ใคร่ครวญนะครับถึงประเด็นต่างๆที่เราได้พูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะเราสามารถจะมีเส้นทางที่จะเติบโตและเชื่อฟังพระเจ้าตลอดไปนั่นเองนะครับขอให้เราใช้เวลานี้ให้หาด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรม ฮีบรูบทที่ห้าในเช้าวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็น พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระมหาปุโรหิตที่ไถ่เราจากความบาปและนำเรากลับคืนสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระบิดาอีกครั้งหนึ่งข้าแต่พระเจ้าสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากเราเป็นผู้ที่ไม่เชื่อไม่รู้จักพระองค์ณเวลานี้เราทุกๆคนเรามีสุดเรามีส่วนในการที่จะเข้าใกล้พระองค์และรู้จักและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้ว ขอให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณผ่านทางการที่เราจะไม่เป็นเหมือนกับเด็กที่ไม่รู้จักโตแต่เราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณที่เราจะกระตือรือร้นในการที่จะแสวงหาพระวจนะพระคำของพระเจ้าแล้วก็แสวงหาอาหารแข็งในชีวิตของเราที่เราจะทำให้เรารู้จักเข้าใกล้และก็รักพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยก็แต่พระเจ้าเวลานี้พี่น้องท่านใดที่รู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยฝ่ายจิตวิญญาณหรือรู้สึกว่าการติดตามพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ยากและเป็นภาระหนักขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยเหลือและก็ดูแลเขาต่างๆเหล่านั้นให้เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะนำมาซึ่งสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความชื่นชมยินดีไม่ว่าจะเป็นในการที่เราได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและเราก็จะตื่นเต้นกับสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยในพระวจนะของพระองค์พระเจ้าเพื่อที่จะให้เราเป็นชีวิตคริสเตียนที่เราเพียบพร้อมแล้วก็เป็นแสงสว่างแล้วก็เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะเป็นพรกับผู้อื่นอีกมากมายต่อไปด้วยเช่นกันเราขอฝากพี่น้องทุกๆท่านไว้ในพระหัตถ์ของทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดี